เมื่อระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้ามันก็เป็นจริงนะลูกนะ จิตมันเป็นบาปกุศลจิตขั้นสุดท้ายนั่นจิตสุดท้าย ยึดอะไร จิตสุดท้ายมีสมาธิระลึกถึงบุญได้ ไปสถานที่ที่เป็นสุคติภูมิสมบูรณ์บริบูรณ์ดังเจตนา ส่วนมากคนนี้เป็นที่ เวลาที่จะเป็นจะตายก็เกิดอะไรล่ะ เกิดจิต มันอะไรล่ะมันคิดในทางที่อะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยโอ้ยทุกข์ทรมานแล้ว ยุ่งเหยิงวุ่นวายแล้วลูกนั่นแล้วจิตเป็นบาปอกุศลจิตไม่เป็นบุญกุศลนั่นนั่น มันก็ตายคาจิตที่เป็นบาปอกุศลมันก็เข้าสู่ทุกขติภูมิปั๊บเลยนะ โอ้หนักอยู่นะลูกนะอย่างนั้นการภาวนา จึงเลิศจึงประเสริฐที่สุด ดังที่มีในหลักคำสอนว่าทานร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่า ยังไม่เท่าการรักษาศีลเพียงวันหนึ่ง ศีลห้า มีหน้าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่จึงบอกว่าอ้าวพวกเรานี่นะทำมาหากินในทางโลกเป็นชาวไร่ชาวนาหาอยู่หากิน ไม่สามารถรักษาศีลห้าได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เอาวันพระวันหนึ่งนะ ตั้งใจรักษาศีลห้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์นะนี่ก็สอนอุบาสกอุบาสิกา หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ก็หลวงปู่มั่นท่านรู้ท่านเห็นนี่ทั้งภายในด้วยด้วยและการศึกษาเต็มในจิตในใจขององค์ท่านด้วย ทานร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าการรักษาศีลเพียงวันหนึ่ง เห็นไหม หลวงปู่มั่นก็เอาตามนั้น เอามาเทศโปรดอุบาสกอุบาสิกา เออวันพระวันหนึ่งก็ดีนะว่า ถือศีลห้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์นะ นอกนั้นพวกเราก็ทำมาหากินทางโลกเรื่องศีลห้ามันก็ย่อมที่ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ว่าวันพระขอเลิกซะ ให้ถือศีลห้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์ซะดูที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สายพระกรรมฐาน ท่านฉลาดไหมล่ะ รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่า อำนาจภาวนาเพียงวันหนึ่ง ฟังให้ชัดด้วยนะลูกนะ เดินจงกรมนั่งภาวนานี่ อยู่อย่างนั้นวันหนึ่งนี่ ไม่ทำอะไรภาวนาอย่างเดียว รักษาศีลมาร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้ง ก็ยังไม่เท่าอำนาจภาวนาเลยอ่ะต่างกันละฟ้ากับดินไหมล่ะ ภาวนาร้อยครั้งพันครั้ง ก็ไม่มีอานิสงส์เท่ากับ จิตรวม เท่ากับ ขณะเดียวเท่ากับช้างพับหูงูแลบลิ้น จิตรวม จิตชุ่มเย็น จิตวางภาระ หรือจิตเป็นกลางอยู่ชั่วขณะหนึ่ง เท่ากับช้างพับหูงูแลบลิ้น พูดตรงๆก็คือจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นในขณะนั้นที่เรียกว่าสัมมยวิมุตโต จิตมันหลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นจากการจองจำชั่วครู่ชั่วคราวมีอานิสงส์มากที่สุด แม้ภาวนาร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่มีอานิสงส์เท่านั้น พิจารณาเอาลูกนั่น อย่างนั้นผู้ที่ภาวนามีจิตที่ดิ่ง บั้นปลายสุดท้ายเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจึงสามารถขึ้นสู่สุคติภูมิได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ที่พวกเราคิดว่าจะช่วยครูบาอาจารย์จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากมันก็ได้ ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ แต่ถ้า หมกมุ่นอยู่กับการก่อสร้างล่ะ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนะลูกนะ นักจิตธรรมจิตภาวนานี่ห้ามเข้าไปวัดที่กำลังจะก่อจะสร้าง ท่านให้หนีจากสิ่งนี้ ผู้ที่ต้องการบุญต้องการกุศลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยให้หลีกลี่หนีจากการก่อก่อสร้างสร้าง การภาวนาเท่านั้นลูกนะ ที่จะรวมพลังบุญตั้งแต่ในอดีตที่สร้างมาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์และรวมบุญในปัจจุบันได้ รวมที่ไหนรวมที่พระพุทโธ พุทโธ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 ดิ่งอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องไประลึกถึงบุญกุศลที่สร้างศาลาใหญ่โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่มันจะรวมเองโดยอัตโนมัติเพราะเป็นพุทธะรวมกัน ที่เป็นของหยาบและของละเอียด ที่พวกเราไม่ไม่ไม่ภาวนาใช่ไหมล่ะมันก็เสื่อมไปเสื่อมไปนั่นเห็นไหมล่ะเสื่อมไปจนบอกว่า ไม่สามารถรื้อฟื้นคืนได้ เวลาครูบาอาจารย์ตำหนิ โกรธด้วยเกลียดด้วย ไปแล้วเริ่มแล้ว เกิดจิตเป็นบาปอกุศลเลย บุญกุศลทำมากับครูบาอาจารย์ก็เลยล่วงไปล่วงไปหมดไปเลยไม่เหลืออีก ยากอยู่นะลูกนะ นี่เนี่ยผมก็เลยไป พากันไปในทางที่มันไม่ถูกไม่ต้องนะ ถึงแม้ครูบาอาจารย์ก็จะไม่สอนนะ ยากนะลูกนะ ภาคปฏิบัตินี่ เป็นการสอนกันยากที่สุดเพราะสัตว์โลกไม่ชอบ ครูบาอาจารย์ก็เลยไม่สนใจ เออเอานี้ก็พอละพระมันก่อมันสร้างก็จบละ ถ้าครูบาอาจารย์รูปนั้นถึงมรรคถึงผลก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าครูบาอาจารย์รูปนั้นไม่ถึงมรรคถึงผลล่ะ มันก็พลอยเสื่อมไปด้วยเสื่อมไปด้วย ก็ต้องถามนี่ยายนั่งอยู่ทางหน้านี่ แม่แก้วกองบุญนี่ พากันตะเกียกตะกายไปวิเวก แต่กลับไปวิบุญ พากันไปลุกขมูล ไปเป็นฝูงใหญ่ก็บอกว่าไปธุดงค์ จนถึงเขมรโน่น พากันออกกันเอ้ยสร้างคุณงามความดีอยู่งี้ คิดว่าจะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก เอาไปเอามา จิต กลับเป็นบาปอกุศล เห็นไหมล่ะ ไม่ส่งต่อแห่งบุญแห่งกุศลเข้าสู่สุคติภูมิชั้นสูง ไม่ไปเลยนะ คนสุดท้ายปั๊บ ครูบาอาจารย์เห็นอกเห็นใจคุณแม่ชีนักปฏิบัติ เกิดปิ้งกันเข้าให้ สึกขาลาเพศ อยู่ร่วมกันในทางโลก นั่นแหละ ทั้งที่พากันไปวิเวก หรือไปรุกขมูลไม่ใช่น้อยๆปี ปีหนึ่งตั้งหลายหน เป็นฝูงใหญ่ไปอย่างนั้นแล้วทำไมจึงไม่มีอรรถมีธรรมอะไรเลย มันก็ไม่มีนะลูกในหลักคำสอน ธรรมตัวนั้น มันจะต้องเป็นกายวิเวก กายวิเวกจิตจึงจะวิเวก เมื่อกายวิเวกได้ จิตวิเวกได้ มันก็รวมจนถึงกายเดียวจิตเดียว มันจึงจะเป็นไปได้ ก็เหมือนพระพุทธเจ้าในสมัยที่พระองค์ทำเพียรทุกกรกิริ ทุกกรกิริยา แต่ทำไมจึงไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ เพราะมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นผู้อุปถาก แต่เมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหนีจากพระองค์ไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่แขวงกรุงพาราณสี พระพุทธองค์อยู่พระองค์เดียว นี่กายวิเวก เมื่อกายวิเวกจิตวิเวก จึงทำเพียรทางด้านจิตภาวนา ไม่ได้พึ่งใครแล้วไม่มี ลูกศิษย์ลูกหาที่พึ่งภายนอก ไม่มีหมู่ไม่มีพวก เรียกว่ากายวิเวกจิตจึงวิเวก พระพุทธเจ้า หรือสิทธัตถกุมารในสมัยนั้นจึงจะจึงสามารถตรัสรู้เป็นโพธิญาณ เพราะกายวิเวกจิตวิเวกเพราะกายเดียวจิตเดียว มันเกิดตรงนั้นนะ